โชคดีนะ
เออ
วันนี้คุณตาใจดี
อะไรนะคันโซกิ
ให้พาไปดูคังโซกิด้วยนะว่า
เออ คันโซกิ
ภาษาไทยว่าเครื่องอบข้าวนะ
เครื่องอบข้าว
ใช่ จะถึงบ้านคุณตาแล้ว
ดู บ้านใหญ่ไหม
ไม่รู้ ต้องลองไปดู บ้านคนญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
เป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ
ที่มีคนใจดีให้มา ตามมาถึงบ้านเลยนะครับ
คนเดินคนนอนนะครับ
เฮ้ยใกล้ถึงบ้านคุณตายังนะ โอ้ใกล้ถึงละ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เลี้ยวขวาแล้ว
ที่นี่จอดจ้ะ
จอด ยิ้มอย่างเดียวนะคุณตา <laughs> ใจดียิ้ม
ใจดีค่ะ
เลย <laughs> มีแต่ยิ้มทั้งวันค่ะ
โอเคไป
เปิดแล้วคุณว่าจะต่อเข้าตรงนี้คุณว่า กับสายต่อพ่วงตัวนี้ เพื่อจะดึง เข้าเครื่องนี้ นะครับเครื่องอบข้าวคุณว่า เครื่องอบข้าวญี่ปุ่น เอาลองเบิ่งฮะมันสิทำงานจั่งใด
大丈夫って。
โอ้
โอ้ <laughs>
คือด้วย
เดี๋ยวตักเคยเห็นไหม
อืม
อ๋อ อ๋อ
はい、ここで飲み
เดี๋ยวตา โอบาจังเอาชาให้ลูก
ないじゃないですね。まあまあ、
ありがとうございます。 <laughs> เอ่อ ほこりから
うん。
โอ้はいはいはい
아니 이제
ตรงนี้ก็น่าจะ ดูดความชื้นนะฮะออกทางข้างหลังนะครับ เป็นท่อทิ้งนะฮะ
อร่อยมาก พ่อ
ครับ
อันนี้อร่อยมาก พ่อ
ครับ
อร่อย
อันไหนอร่อยวิตามินซีนะ
อร่อย
มีพลังวิ่งเยอะๆนะ โอ้ อ๋อ ดูดถังนี่แล้วก็ ดูดขึ้นเทิงๆนะฮะ เพื่อจะเก็บไว้ใน ถังใหญ่นี่เนาะครับ ทำงานไว้พร้อมเลยนะครับ มาแล้ว เอามาแล้ว น่าเลยเต้น พ่อใหญ่อารมณ์ดีครับยิ้มอย่างเดียวเลยครับ โอ้เห็ดสำบายครับ พูดน่ะเขาบกวาบวาบเลย นี่แหละครับหมองนี้ก็คือหมอง สีไอ้เปลือกออกแล้วนะฮะ ตัวนี้เปิดให้เบิ่งนะ อ๋อคาวานุยกาโนยาสึ いいね。30キロ。うん。綺麗ね。本当に綺麗。綺麗お米。นิ่มนะลองชิมเบิ่ง ข้าวสารจังหวัดอิบารางิสันว่า อิบารางิโกเมะว่าข้าวสารจังหวัดอิบารางิสันว่า นี่นะชาวนาญี่ปุ่นนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือครบครันนะฮะ อาจสิลงทุนหลายแหน่จักหน่อยแต่ว่า ลงทุนครั้งเดียวก็ ใช้ไปยาวๆเลยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มีเกลียวปั้นมากจากทางคุณนะฮะ
入れてるやつはこれこれ。
はいはい。
乾すの時はまっすぐこれこれやつです。
ああ、はい。
で、出す時は、こっち出す時は、
はい。
こっち。
はい。玉、
うん。
温度
うん。
つけたら温度で、
うん。うん。
乾いてたらここ入れて、また、トゥルトゥル、皮抜いて、皮はこっち行くよね。
うん。か、
うん。これ皮、あ、抜いたのやつ。あ、半分な。
うん。
うー
それなんだ、こっちで選別だよ。
ん。ち
これは一番くず、ここのやつ
はいはい。
やってる。
OK なったら、ここに
うん、うん。
落ちて、ここは、
いいのと悪いのはここだ。
ブフロ入れる。
ぐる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 。グリーンのやつの回ってるこれ。
うん。30キロなってたら、
うん、それ。
うーん。
そうそう。いいのここだ、これこれ。
<laughs> これはかりね。下に。
うん、それが、あれ、
はかり何キロ何キロ。うーん。皮はこっち来てか。ボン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 もね。うん、皮ね。うん。ถุงใส่แกบบ่ให้มันฟุ้งกระจายนะฮะ
はかり。
อืม
なくなる。
はい、いいね。遠いところ行かないな、飛ばさないね。
きら
สำหรับแกลบนี่ก็เพิ่นก็สิเอาไปโรยตามไร่ตามนานะครับหม้องใดเพิ่นสิทำการเพาะปลูกในครั้งต่อๆไปนะครับ เพื่อจะให้แกลบมันย่อยสลายนะครับก็เป็นปุ๋ยให้กับพืชผักที่สิปลูกในครั้งหน้านะครับ บางหม้องเพิ่นก็เอาไฟจุดก็มีนะครับ เพื่อจะเป็นปุ๋ยขี้แกลบก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ ส่วนข้าวสารญี่ปุ่นนะฮะเพิ่นก็จะกระเทาะเปลือกออกส่ำนี้นะครับแล้วก็บรรจุถุงไว้ถุงละ30กิโลนะครับ ในรูปแบบของข้าวกล้องนะครับบัดนี้ถ้าถึงเวลาสิเอามาหุงกินนะครับ เพิ่นก็สิไปเข้าเครื่องขัดอีกทีหนึ่งนะครับจั่งสิกลายเป็นข้าวขาวนะครับก็เป็นการเฮ็ดนาแล้วก็เก็บผลผลิตในสไตล์ของคนญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็แตกต่างจากประเทศไทยเราอยู่นะครับ เอาละครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แล้วเนาะนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้ามีหยังก็มารอติดตามกันนะครับ เราพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ
ครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย